กลุ่มทุนไทยซึ่งแข่งขันกับตลาดโลกไม่เป็นอยู่แล้วมายึดรัฐมาสร้างความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์กับชนชั้นนำกระหยิบมือเดียวถูกไหมครับ เพื่ออะไรก็เพื่อแสวงหาเลนและนำให้ถึงความเหลื่อมล้ำและสุดท้ายก็ ติดกับดักรายได้ปานกลางเป็นต้มกบ เพราะว่ามันก็ก้าวไม่พ้น corporate governance แบบ family business โอเคนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นภาพที่มันสอดคล้องกันสองด้านระหว่างความขัดแย้ง หลัง ของภายใต้รัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยในทางคู่ขัดแย้งใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในทางการเมืองก็คือ elite กับ mass ความเหลื่อมล้ำสูง ก็เป็นปัจจัยในทางเศรษฐกิจสนับสนุนความขัดแย้งแบบนี้นะครับไอ้ globalization มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำภายในประเทศสูงขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้ชนชั้นกลางเดิมเนี่ยเป็นผู้สูญเสียนะฮะทั่วโลกก็หันขวาเหมือนกันปรากฏการณ์อย่างการโหวต Brexit ในปี 2016 แล้วก็ทรัมป์ชนะรอบที่แล้วมันก็เกิดจากการที่ไอ้ middle class squeeze อันนี้แหละครับของเราก็เทิร์นขวาเหมือนกันมาสนับสนุนการรัฐประหาร2ครั้ง ล่างนะครับไอ้ความขัดแย้งทางการเมืองนี่มันเกิดขึ้นได้ก็จากบริบทข้างบนนะครับที่เขียนที่นับตั้งแต่ 1980 เนี่ยประเทศไทยและโลกเนี่ยมันเข้าสู่ ขบวนการโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจที่เรียกว่า globalization เนี่ยนะครับไทยภายใต้กระบวนการนี้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ supply chain ของกระบวนการ globalization ใช่ไหมครับเศรษฐกิจไทยในแง่ข้อดีก็เราก็เข้าสู่ ไอ้ growth rate ที่อย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะในช่วง 20-30 ปีก่อนพ.ศ. 2500 2553 นะฮะมันก็ทำให้ไอ้ประเทศเราหลุดพ้นความยากจนมาสู่ประเทศรายได้ปานกลางนะครับภายใต้กระบวนการนี้ชนชั้นล่างของเราจำนวนมากก็ยกระดับตัวเองกลายเป็นชนชั้นกลางระดับล่างเนี่ยนะครับในขณะที่ชนชั้นกลางระดับบนเนี่ยโค้ดเขาเศรษฐกิจเขาโตขึ้นนะครับแต่เขาโตขึ้นช้ากว่าชนชั้นกลางระดับล่างมันเหมือนกับว่าเขาถูกไล่กวดมาข้างหลังนะฮะจากชนชั้นกลางระดับล่างในขณะที่เขาก็กวดชนชั้นนำไม่ทันในเชิงเศรษฐกิจและในเชิงการเมืองนะครับมันก็เลยเข้าเดียวกับบริบทของ context ที่ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้นะครับไอ้ globalization มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำภายในประเทศสูงขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้ชนชั้นกลางเดิมเนี่ยเป็นผู้สูญเสียนะฮะทั่วโลกก็หันขวาเหมือนกันปรากฏการณ์อย่างการโหวต Brexit ในปี 2016 แล้วก็ทรัมป์ชนะรอบที่แล้วมันก็เกิดจากการที่ไอ้ middle class squeeze อันนี้แหละครับของเราก็เทิร์นขวาเหมือนกันมาสนับสนุนการรัฐประหาร2ครั้งถ้ามองแบบภาพรวมใหญ่นะครับไอ้ภาพมวลชนชนชั้นกลางระดับล่างมันจึงเป็นฐานเหมือนกับเป็นฐานประชาธิปไตยที่ได้ประโยชน์จากโลกาภิวัตน์นะฮะเพราะยกตัวอย่าง ยกฐานะตัวเองขึ้นมาจากคนชั้นยากจนมาเป็นชนชั้นกลางระดับล่างนะโอเคนั่นก็เป็นรากฐานของความขัดแย้งในเชิงเศรษฐกิจที่เป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างพัฒนาการทางเศรษฐกิจกับพัฒนาการทางการเมืองก็ปะทุออกมาเป็นความขัดแย้งสองฝ่ายที่เป็นจะเรียกว่าแนวราบก็ได้ ความขัดแย้งเนี่ยมันจบ นะฮะอันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะครับเพราะมันจบไปแล้วไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับ ปัจจุบันนะแล้วผ่านมาไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันจบเมื่อไหร่ก็อย่างที่ท่านผู้ดำเนินบอกนะครับมันจบเมื่อปี 66 ก็ภายหลังการเลือกตั้ง น่าจะเห็น consensus กันในแท่นที่นี้ว่าความขัดแย้ง มันความขัดแย้งเหลืองแดงมันจบเมื่อไหร่ก็จบเมื่อเราเกิดรัฐบาลข้ามขั้วใช่ไหมฮะรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มใหม่ของความขัดแย้งคู่ใหม่นะที่ในทัศนะของผมเนี่ย ก็คือเป็นความขัดแย้งที่เป็นในความขัดแย้งแนวตั้ง เป็นความขัดแย้งที่เป็นเชิงความขัดแย้งเชิงชนชั้นที่อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้าใครยังจำได้กระบวนการ Occupy Wall Street เมื่อเป็นเวลานานแล้วเนี่ย20 กว่าปีแล้วเนี่ยเขาเรียกคนที่ไป Occupy Wall Street เรียกตัวเองว่าเป็น we are 99% ใช่ไหม against อะไร against the 1% ก็คือ top tier elite ใช่ไหมครับอันนี้ผมว่ามันเป็นความปัจจุบันมันเป็นความขัดแย้งเชิงชนชั้นในแนวนอนในแนวตั้งละต่างจากเดิมที่เป็นความขัดแย้งเชิงแนวนอนนะครับ มันเป็นความขัดแย้งสองกระแสที่มัน ต่อมาพัฒนาการในทางประวัติศาสตร์ มันเริ่มตั้งแต่หลัง 14 ตุลานะฮะแต่ว่ามันจะถูก disrupt ถูก มันจะไม่เห็นชัดในช่วงความขัดแย้งเหลืองแดงนะฮะแต่มันปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของไอ้กระแสทานสองกระแสเนี่ยที่มันเผยตัวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราจะพูดไปนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ความขัดแย้งเนี่ยบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วครับโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่เอาเข้าจริงเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำไปไอ้สิ่งที่กระบวนการที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์มันย้อนกลับแล้วนะฮะมันเรียกว่า deglobalization แล้วปัจจุบันโลกเป็น protectionism นะครับไอ้ Inflation Reduction Act ของอเมริกาเป็นต้นนะที่แบบว่ามีการ massive subsidy ทั้งยุโรปและอเมริกาเข้าสู่ New Industrial Policy ที่จะแล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่า decoupling ระหว่างเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยโลก มันยุติไปแล้วมันถูกว่ามันตั้งแต่แล้วถูกซ้ำเติมโดยโควิดและกระบวนการ supply chain ใหม่นะฮะโลกมันก็เลยแบ่งออกเป็นสงครามเย็นยุคใหม่ด้วยซ้ำไปคราวนี้จีนกับอเมริกาโลกมันแยกเป็นสองส่วนแล้วอันนี้ก็เป็น juncture ของภาวะเศรษฐกิจและการเมืองโลกนะครับที่เผอิญมันก็สอดคล้อง กับการเมืองของไทยที่มันก็เปลี่ยนยุคไปพอดีนะนี่คือบริบทที่เปลี่ยนไปนะครับเศรษฐกิจไทยพอภายใต้ความขัดแย้งแบบเหลืองแดงเนี่ย มันก็สูญเสียความสามารถในการแข่งขันเพราะรัฐบาลเพราะว่าไอ้ วิธีการพัฒนาเศรษฐกิจแบบเดิมของเราที่เน้นทรัพยากรเข้มข้นและแรงงานราคาถูกเนี่ยมันหมด steam ไปแล้วนะครับเรากำลังเจอกับความสูญเสียความสามารถอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะฮะสินค้าเศรษฐกิจที่เราส่งออกหลัก manufacturing หลักที่เราส่งออกเช่น hard disk drive อย่างเงี้ยหรือรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันเหมือนกับมีคนบอกว่ามันเป็น Kodak moment ใช่ไหมมันกำลังเผชิญกับ new technology ที่มันไปไหนไม่ได้แล้วนะครับมันเป็น Kodak moment ในภาษาอย่างนี้นะมันก็ทำให้เราหยุดโตนะครับเราโตช้า ตั้งแต่ก่อนวิกฤตเศรษฐกิจต้ม วิกฤต โควิดมาฮะจนปัจจุบันใช่ไหมฮะเราก็โตช้าก็เกิดภาวะที่ผมเรียกว่าต้มกบนะครับมันเป็นวิกฤตที่แบบ slow burning death โตช้าๆซึมๆโตไม่ทันสภาพสังคมคนชราของเราเนี่ย นะครับอันนี้เป็นไอความขัดแย้ง แบบนี้มันก็คือสอดรับกับสิ่งที่ภาวะ อะไรภาวะ ความเหลื่อมล้ำระดับสูงขึ้นด้วยตลอดเส้นทางการพัฒนาที่มีมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่เศรษฐกิจมันโตช้าลงเนี่ยมันก็ทำให้ความขัดแย้งเชิงชนชั้นแนวตั้งเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นนะฮะให้ลงไปดูผมอาจจะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะพูดมากขึ้นนะครับอันนี้ไอ้ความที่บอกว่าความขัดแย้งสองกระแสมันคืออะไรก็คือว่าไอ้ความขัดแย้งเชิงชนชั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับความขัดแย้งเชิงการเมืองในแง่กระแสที่หนึ่งมันเป็นกระแสที่คนชนชั้นนำเดิมเนี่ย มันมีทิศทางการเพิ่ม increasing power concentration ในหมู่ชนชั้นนำเดิมจำนวนแคบๆซึ่งก็คือในทางเศรษฐกิจก็อาจจะเรียกว่าเป็นพวก 1% elite ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ในทางการเมืองพวกนี้ military elite and traditional elite เนี่ยเขาสามารถที่จะรวบรวมอำนาจได้มีภาวะ concentration ในการกุมอำนาจเนี่ยการกระจุกตัวแห่งอำนาจเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ ในระยะ10กว่าปีหลังเป็นต้นมาด้วยนะฮะคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญสองกรณีที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งตอกย้ำในภาวะนี้ใช่ไหมการปฏิรูปเท่ากับล้มล้างแก้ไข112เท่ากับล้มล้างเนี่ยมันตอกย้ำในภาวะ concentration of power อันนี้นะครับจนกระทั่งอาจารย์เกษียรเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นระบอบเสมือนสมบูรณาญาสิทธินะครับในขณะที่กลุ่มทิศทางไทยเนี่ยเรียกสถาบันนะครับสถาบันทิศทางไทยเขาเรียกระบอบปกครองในปัจจุบันว่าเป็นราชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญซึ่งผมคิดว่าก็เป็นคำเรียกที่สื่อความหมายที่ดีนะครับผมก็เลยเนี่ยมันคือกระแส concentration โอเคสรุป ในทางเศรษฐกิจมันก็มีการกระจุกตัวของความเหลื่อมล้ำสูงนะครับระหว่างชั้นบน 1% กับ 99% ในทางการเมืองมันก็มี concentration ของ power ในหมู่ชนชั้นนำ elite ที่มันแคบลงนะครับในขณะที่กระแสความต้องการ การมีส่วนร่วมทางการเมืองหลัง 14 ตุลาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีเส้นทางก้าวหน้าถอยหลังลงคลองบ้างอะไรบ้างก็ตามแต่ทิศยาวๆหลัง 14 ตุลาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นทิศทางที่มวลชนตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งเหลืองแดงนี่ก็แสดงให้เห็นความตื่นตัวของมวลชนทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะสีอะไรยังไงก็ตามแต่มันเป็นความที่ความต้องการที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองใช่ไหมครับการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมามีคนออกเสียงเลือกตั้ง 75% อย่างเงี้ยสูงอันดับต้นๆของโลกนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นทิศทางที่สองกระแสนี้มันสวนกันอยู่ในปัจจุบันก็สอดรับกับความขัดแย้งของรัฐบาลข้ามขั้วที่ผม ให้ลักษณะที่ characterize เราอาจจะ characterize ความขัดแย้งนี้ว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นแนวตั้งใช่ไหมครับสองอย่างนี้ก็ประจวบเหมาะกันเข้าไปพอดีนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยคือ ตัวอย่างรูปธรรมของความขัดแย้งสองกระแสนี้ พูดอย่างนี้พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ไอความขัดแย้งเหลืองแดงเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็น pattern มันเป็นตัวอย่างที่ไม่เข้ากับ pattern นี้ชั่วครั้งชั่วคราว นะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ ความต้องการที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองของมวลชนมันทำให้ความขัดแย้งเหลืองแดงเนี่ยมันทำให้ความตื่นตัวของมวลชนจำนวนมากไม่ว่าสีอะไรก็ตามเลยมันเกิดขึ้น จนกระทั่งหลังเลือกตั้งเนี่ยแม้กระทั่งรายการเมาส์ดาราก็ต้องเมาส์การเมืองด้วยถ้ายังพอจะจำกันได้ถูกไหมครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นหลักอันนี้ไปเร็วๆแล้วกันนะครับผมคิดว่า อันนี้ผมควรพูดไหม <laughs> โอเคนี่ก็คือความสัมพันธ์ของรัฐระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างอะไรทุนกับรัฐของไทยที่ผ่านมาก็เป็นพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือมันเริ่มจากระบบอุปถัมภ์ที่มีการแข่งขันนะฮะตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาจนถึงก่อน รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็น competitive clientelism นะคะตาม definition นี้ของ Rohner and Ramsey เนี่ยนะครับมาก็คือว่า elite political elite ของเราในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ fragmented ใช่ไหมครับดังนั้นนักธุรกิจหรือนายทุนเนี่ยจึงสามารถที่จะเข้าหาสังกัดได้หลายสายแล้วมันก็จะเป็นการแข่งขันกันของระบบอุปถัมภ์ที่เป็นทุนนิยมพวกพ้องของหลายๆสาย โอเคเพราะ มีคนที่มีอำนาจทางการเมืองหลายกลุ่มใช่ไหมนักธุรกิจต่างก็เลือกเข้าสังกัดได้ใช่ไหมฮะการแข่งขันทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจมันก็เลยแข่งกันเป็นสายๆตัวอย่างเช่นซอยราชครูแข่งกับซอยศรีเสาเทเวศนะครับแต่นะก็จะมีสังกัดของกลุ่มทุนธนาคารฟากนี้อยู่ซอยราชครูธนาคารฟากนี้อยู่ซอย ศรีเสาเทเวศอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยหลัง 2500 เป็นต้นมาเนี่ยมันเติบโตขึ้นภายใต้การแข่งขันของความสัมพันธ์ของรัฐและทุนแบบนี้ระดับการผูกขาดมันก็ยังไม่ได้สูงเท่านี้โอเคนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอรัฐธรรมนูญปี 40 มันมีผลที่มัน unify ทางการเมืองมากขึ้นรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันทำให้การกระชับ ผู้นำทางการเมืองเนี่ยมันสามารถจะ concentrate power ได้ไอการแข่ง คราวนี้ elite มันไม่ fragment มัน fragment น้อยลงนะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและทุนมันก็เปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์แบบที่ อาจารย์วีรยุทธ์มั้งเรียกคำว่าเป็น monopolistic clientelism นะซึ่งก็แปลหยาบๆว่าเป็นทุนผูกขาดแล้วกันนะครับก็คือ การแข่งขันระหว่างสายอุปถัมภ์มันลดลงมันก็สอดคล้องกับการกระจุกตัวมากขึ้นของความเหลื่อมล้ำและดีกรีของ monopoly ในระบบเศรษฐกิจของเราที่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2519 เนี่ย 4% ของบริษัท top tier ควบคุมยอดขาย 80% จำไม่ได้นะครับแต่เกินครึ่งนะครับโอเคควบคุมกำไร 60% ของระบบเศรษฐกิจอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโอเครัฐบาลประยุทธ์ล่ะโดยสาระสำคัญก็ไม่ได้แตกต่างจากรัฐบาล ทักษิณนะฮะในแง่ที่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง inner กับ outer circle ของ capital กับตัวรัฐนะฮะเพราะว่าคราวนี้ elite มันไม่ fragment ใช่ไหมมันก็จะมี elite มันก็จะมีนายทุนจำนวนเดียวที่เข้าสังกัดได้มันก็จะกลายเป็น inner circle ของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับทุนที่เหลือมันก็กลายเป็น outer circle ซึ่งเข้าไม่ถึงอภิสิทธิ์ของระบบความสัมพันธ์อันนี้ส่วนหนึ่งมันจึงหันไปเป็นนายทุนให้กับกกปปสนะนึกออกไหมครับอันนี้เมื่อมีรัฐประหารของประยุทธ์เข้ามาเนี่ยไอความสัมพันธ์ที่มันแนบระหว่าง inner กับ outer circle ของทุนกับรัฐเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนโดยสาระสำคัญแต่เพียงแต่ว่า เปลี่ยนตัวผู้อุปถัมภ์เป็นประยุทธ์และพวกโอเคนะครับในความหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับนี่คือทุนประชารัฐดูหน้านะครับดูรายชื่อนะครับเห็นไหมครับ24ในทุนคือทุนใหญ่เน้นตลาดภายในประเทศนะครับดูนะครับข้อมูลอันนี้เห็นไหมครับ24เจ้าสัวมีใคร อ๊บแล้ว นี่คือตัวเลขที่การเติบโตของเวลของเจ้าสัวเมืองไทย10ตระกูลแรกโดยเฉพาะ5 4 5ตระกูลแรกซึ่งเป็น inner circle ของทุนในภายใต้ระบบ อุปถัมภ์ผูกขาดเนี่ยมันไม่ค่อยแทบจะไม่เคยเปลี่ยนหน้านะฮะแล้วมันโตเร็วกว่า GDP โอเคดังนั้นเนี่ย concentration of wealth มันก็จะกระจุกตัวยิ่งขึ้นในบรรดา super elite ทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วพอดูนี่รูปนี้ถัดไปครับ <laughs> เห็นอะไรไหมครับเห็นความต่อเนื่องของ inner circle ไหมครับ เห็นความต่อเนื่องของ inner circle รูปนี้คือการที่งานเลี้ยงแสดงความยินดีต่อนายกปัจจุบันภายหลังรับตำแหน่งได้คืนแรกหรือคืนที่สองเนี่ย จำไม่ผิดนะครับแล้วดูรายชื่อกลุ่มทุนครับชื่อคุณเดิมๆถูกไหมครับใช่ไหมฮะกลุ่มทุนขนาดใหญ่ของประเทศที่เน้นตลาดภายในนะครับโอเครูปต่อไปครับพวกนี้เป็น Family Business นี่คืองานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งได้รับรางวัลของธรรมศาสตร์นะครับ เนี่ยครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกลุ่มทุนไทยเนี่ยมันโดยรากฐานเนี่ยมันไม่สามารถหลุด ที่ไหนๆในโลก ทุนที่ไหนๆในโลกก็เริ่มต้นจากครอบครัว แต่ความเป็นเศรษฐกิจมันโตถึงระดับหนึ่งเขาเปลี่ยนเป็นบริษัทมหาชนนะฮะมีการกระจายหุ้นแต่ของไทยเนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะโครงสร้างมันยังเป็นครอบครัวอยู่เมื่อเป็นครอบครัวเนี่ยมันไม่มีการแยกขาดระหว่าง ownership กับ managerial class ใช่ไหมฮะดังนั้นในความสามารถในการบริหารเนี่ย มันโตไม่ทันเศรษฐกิจพูดง่ายๆเพราะหนึ่งครอบครัวไม่ว่าสมาชิกจะเก่งยังไงมันก็มีให้เลือกน้อยใช่ไหมครับโอเคดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นทุนไทยมันเป็นทุนที่แข่งขันไม่เก่งอ่ะ โอเคมันเป็นทุนที่แข่งขันไม่เก่ง เพราะมันได้แยกระหว่างอำนาจบริหารกับความเป็นเจ้าของเราจึงไม่เคยเห็นมันพัฒนา เทคโนโลยีเราไม่เคยเห็นมันทำลงทุน R&D เพราะฉะนั้นวิธีมันที่ได้กำไรยังไง ก็ เน้นความสัมพันธ์กับรัฐเพื่อผูกขาดหาเลนส์ใช่ไหมฮะซึ่งมันสอดคล้องไปกับ อะไรไปสอดคล้องไปกับลักษณะของรัฐไทยอ่ะที่มันเป็นรัฐอย่างนี้นี่ที่แปลว่าเป็น parsimonious state นี่ที่แปลว่าลักษณะของรัฐไทยมันเป็นรัฐราชสมบัติใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นสมัยใหม่ก็คือว่ามันไม่ใช่ แบบก่อน 2475 ใช่ไหมครับก็คือเป็นรัฐราชสมบัติที่ definition ในคำหมายนี้ผมก็เอามาจากอาจารย์ประจักษ์เนี่ยแหละครับก็คือการแบ่งแยกผลประโยชน์ระหว่างผู้ปกครองศาล ส่วนตัวกับสาธารณะมันไม่เด็ดขาดนะฮะแม้ว่านั่งหลัง 2475 ก็ตามแต่ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย ซ้ำเติมมากไปกว่านั้นอีกเนี่ยนะซ้ำเติมมากไปกว่านั้นเนี่ยตั้งแต่ร.5 มาเป็นต้นการเป็นรูปการปกครองร.5 เป็นต้นมารัฐไทยมันผูกขาดสูงมากการผูกขาดอำนาจไว้ที่กรุงเทพสูงมากมันแปลว่าอำนาจในการ create rent มันสูงมากคุณยึดรัฐได้คุณสามารถใช้อำนาจรัฐ create rent ในระดับขอบเขตทั่วประเทศได้ ไหมมันก็เป็น incentive ให้กลุ่มทุนไทยซึ่งแข่งขันกับตลาดโลกไม่เป็นอยู่แล้วมายึดรัฐมาสร้างความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์กับชนชั้นนำกระหยิบมือเดียวถูกไหมครับ เพื่ออะไรก็เพื่อแสวงหาเลนและนำให้ถึงความเหลื่อมล้ำและสุดท้ายก็ ปิดกับดักรายได้ปานกลางเป็นต้มกบ นะฮะ เพราะว่ามันก็ก้าวไม่พ้น corporate governance แบบ family business โอเคนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นภาพที่มันสอดคล้องกันสองด้านระหว่างความขัดแย้ง หลัง ของภายใต้รัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยในทางคู่ขัดแย้งใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในทางการเมืองก็คือ elite กับ mass ความเหลื่อมล้ำสูง ก็เป็นปัจจัยในทางเศรษฐกิจสนับสนุนความขัดแย้งแบบนี้นะไอเซเมลกูอะไรพวกนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับว่าเป็น elite and mass นะครับแล้วมันเกิดขึ้นภายใต้กติกาโลกที่เริ่มเปลี่ยนไปกติกาโลกที่เปลี่ยนไปก็ทำให้เรายิ่งสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในอัตราเร่งหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูต่อไปนะครับเราจะส่งออกง่ายๆอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะครับแล้วเราก็ติดกับดักของ Family Business ที่ไม่พัฒนาเทคโนโลยีหันมาทำกำไรโดยการสร้างความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ ซึ่งก็สอดคล้องกับลักษณะของรัฐไทยที่มันไม่แยกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้ปกครองกับผลประโยชน์สาธารณะ โอเคนะครับผมคิดว่า ฉายภาพแบบ so macro เนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วภายในเวลา 20 ปีของไทย political economy โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบ 10 ปีกว่าที่ผ่านมานะ